สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเบียร์ Channel นะครับผมวันนี้ก็มีเทคนิคแบบใหม่นะครับที่หลายคนก็ใช้กันแล้วนะครับผมก็ ถุงดำนะครับคุมโหล มดแดงของเรานะครับผม เพื่อให้เขารู้สึกว่าปลอดภัยนะครับผม ก็หลังจากที่ทดสอบ ไม่ใช้ถุงดำนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะเขาก็จะย้ายไปย้ายมานะครับผมย้ายรังไปย้ายรังมานะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า มันไม่มีความมืดเหมือนในรังนะครับแล้วก็คนเดินไปเดินมาเยอะนะครับผม ก็เลย ใช้ถุงดำคลุมนะครับผลที่ได้นะครับก็คือเขาไม่ค่อยย้ายรังนะครับผม เขาจะไม่ย้ายไปย้ายมานะครับตอนนี้ก็เหลือ3โหลนะครับผมที่ น้องเข้ามาอยู่นะครับใครที่สงสัยว่าถ้าใช้ถุงดำแล้วนะครับผมน้องก็จะเอาไข่มาไว้ข้างนอกไหมนะครับ ก็มีโอกาสนะครับพี่ๆเพราะว่า มันก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของรังเขานะครับผมก็ ขยันเปิดหน่อยนึงนะครับอย่าเอาไว้นานนะครับผม ก็เพราะว่าผมก็เห็น เขาขนไข่ออกมาข้างนอกบางส่วนนะครับผมไข่เล็กๆนะครับผมก็อาจจะมาสร้างรังข้างนอกได้นะครับผม ใครจะใช้ <laughs> ใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับผมมองว่าไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะครับผม คือทำ ฐานแบบนี้นะครับพี่ๆก็มีโอกาสนะครับที่น้องจะออกมานะครับเพราะว่าน้องสามารถโรยตัวนะครับ โรยตัวออกมาจาก ฐานของเรานะครับแล้วก็ หย่อนตัวตัวเองลงแล้วลงพื้นได้เลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมีความสามารถนะครับผม งงใช่ไหม <laughs> โอเคพูดอะไรมา งงใช่ไหมก็คือว่านะครับผมก็คือตอนนี้เราขังเขาไว้แล้วใช่ไหมครับผม เขาออกไม่ได้แน่นอนนะครับ คือเขามีความสามารถอย่างนี้ครับพี่ๆก็คือโรยตัวนะครับผมต่อกันโรยตัวแล้วก็ทิ้งตัวลงพื้นนะครับผมเพื่อจะ ย้ายรังหนีหรือว่าหนีจากตรงนี้นะครับคือค่อนข้างมีความสามารถเยอะพอสมควรนะครับ มดแดงของเราก็ นั่นแหละครับผมเดี๋ยวมีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิป ที่เขาโรยตัวมาให้ดูนะครับผมไม่ค่อยได้เจอมากนักแต่เห็นนะครับผม ก็ หลังจากที่เราคุมโหลนะครับผม ก็ไข่ของเขานะครับค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่าเหมือนว่าเขา ค่อนข้างที่จะรู้สึกปลอดภัยหรือเปล่านะครับผมก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับ อาจจะก็ใช้ถอดๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเอาไว้นานนะครับเขาอาจจะมาทำรังที่ข้างนอกได้นะครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับที่คุณเบียร์ชาแนลนะครับผม ก็ใครสงสัยเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนเรื่อง ที่จะเทไข่นะครับ วิธีเทไข่นะครับ ขอเลี้ยงไว้สักพักก่อนนะครับพี่ๆรอ ไข่โตก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับพี่ๆก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผม ไข่ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับพี่ๆค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ไข่เล็กๆคือไข่ใหม่นะครับพี่ๆคือเขาไข่นะครับเขาไข่ทุกวันนะครับผม ไข่เล็กๆไม่ค่อยมีใครกินนะครับเขาจะกินแต่ไข่ใหญ่กันนะครับผม ก็ฝากไปด้วยครับที่คุณเบียร์ชาแนลนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมนะครับผม